สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ วันนี้ไปตลาดมาหันปลาดุกมันงามลำไป มันเป็นปลาดุกอุย วันนี้เขาจะทำแกงแค้นะครับ แกงแค้ปลาดุก วันนี้เขาจะเอาสูตรคุณป้าคนสวย <laughs> มันครับบอกว่าคุณป้าคนสวย
หอมหรือล้ำบ่ฮู้เนาะ
<laughs> ล้ำนี่นะครับเป็นผักแกงแค้ ชุดละยี่สิบบาทตลาด เดี๋ยวคุณป้าแนะนำน้ำพริกก่อนนะครับอย่างฟองครับคุณป้า
มีอย่างมีจักไคร้แฮพริกหอมกระเทียมเนี่ยเนาะ
ครับ ครับกระเทียม กะปิ
กะปิ
ครับ
ผงชูรสแฮเกลือแฮ
อ่า
รสดีแฮ
อ่า
เอาปลาห้าข้าวย้อยให้หน่อยอีกอะ
ปลาห้าเนาะมันจะล้ำเนาะ
ปลาเด็กจ้ะ
เออปลาห้าปลาแดกเนาะ
ปลาห้าปลาเด็ก
โอเคครับวันนี้เอาแบบง่ายๆนี่ผักแกงแคเขาก็มีสปะครับกินผักห้องกินปลาห้อง
อันนี้ นี่แบบง่ายๆเนาะ
นี่นะครับเป็นพวกถั่วฟักยาวเห็ด นี่ก็เป็นผักผักเพชรเนาะ
เพชร
ครับเห็ด ขอนขาว โอ้เดี๋ยวไปตลาดมาก็ดึงได้หมดอะ
ดอกแค
ชุดละยี่สิบบาทนี่ก็ดอกแค อ่านี่เราจะใส่บวบด้วยน้อยนะครับ
เอาบวมหอมๆเข้าใส่ด้วยเห
นี่มันหอมนี่บวบบวบอมหรือบวบหอม
บวมหอม
อ่าแฟนคลับรอกำนะครับเชื่อมันมาแห้งแต่ถ้าแห้งได้ส่งไปฮื้อแน่นอน <laughs> อ่าเดี๋ยวร้อนเสียดายมือน้ำพริกวันนี้มันอยู่ไปใส่หนู
เดี๋ยวให้ไอ้ก้อนตำ เนาะ
ครับเดี๋ยวกุ๊กก้อนต่ำ
ก้อนขอใหญ่หน่อย
<laughs> เออ เออนี่นะครับสังเกตปลาดุกอุ้ยเนี่ยมันจะแบบว่า
ขอใหญ่หน่อย
เหมาะขนาดนะครับมันจะออกแบบลายๆมันจะบะขาวนะครับบะบะเหม็นบะเหม็นกิน ปลาดุกเลี้ยงเนี่ยจะมีกลิ่นน้อยนะครับแต่ถ้าบ่อดินนี่ ปลาดุกบ่อดินเนี่ยจะบ่ค่อยเหม็นถ้าบ่อปูเนี่ยจะสาบหน่อยนะครับ มีกลิ่นหน่อย
คนมากินกัน
อืมนี่ครับ แกงแค่นะครับวันนี้เอาสูตรเมนูเพื่อสุขภาพของ อืมเดี๋ยว ไอ้เขียวจะใส่ผักก่อนเนาะ
ใส่ผักให้ก่อนเนาะ
เออครับ เหมาะขนาดนะแกงแค่มันเหมือนเนี่ยเตือ
หม้อปะโทษพักไป
เออ อันนั้นผักมันงามล่ำ ไปซื้อมาเป็นชุด
มันต้องมีขายเนาะเป็นชุดอีเนาะ
ครับแม่นตามตลาด
ตลาดมีขาย
อ่าละคอนเปอร์วางเอ้ามือน้ำพริกวันนี้ ขอตัวให้ให้วัน
ยังมาสั่งแต่เด้อ
เออ ดูคลิปแล้วเป็นไงผมครับของกูก่อน สุดยอดก็ ใส่ เกลือกับพริกแห้งแล้วก็เนาะ อ่าเนี่ยโคกแล้วมันพริกมันจะละเอียดเร็วนะครับ
ใส่ตัวมันเล็กเล็กเอาเลย
อืม นี่นะ นี่สีท่ามาจืดเนาะนักกันนะเนาะ
พูดกันยันแล้ว
สุดยอดแต่
เอา
ทีนี้พริกเกลือนะครับเราก็ใส่ตะไคร้ไปด้วย นะครับ นี่นะครับผักหลายหลายอย่างถั่วฝักยาวอย่างนี้นะมะเขือเนาะ
แค่นะ
ครับ ใส่พริกเลย
เหมาะ ฮักสะปะนี่นะ
เนาะ อาหารเพื่อสุขภาพหมดนี่ นี่ โอ้ใส่ผักขี้หูดด้วยกะ
เออเข้าประเภท
เนาะ
ฮะ
โอ้ใส่ผักขี้หูดด้วย
เออน้องไล่มาพอดีเหรอ เอาเพิ่นกับป้ามันมากับป้ามันเอา
อ่ายังบอก
กะปิ
อ่า
หอมขาว
อ่านะครับหก
มันกระเทียมขาว
กระเทียมแดงแน่นอน
กระเทียมแดง
<laughs> ไก่แดงอุ้มแล้วหายเนาะ
กระเทียมแดง
เอาทีเดียวเลยจบถึงสองอย่างเลย
อ่าตัวนี้มาแยกพักนะครับ
อย่าพักกันเนาะ
เออ เอา
ใส่ทีละอย่างนะ
เอานี่ที่มันสุกยาก
อืมอันนี้มันซุกแล้ว
ต้องเอาใส่ก่อนเนาะ
พักนี่เขาใส่กำเดียวมันก็ได้ซุกแล้ว
อืม อืมแต่พักมันเนี่ยใส่แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับ มีเห็ดขาวเห็ดหูลวก เห็ดหูหนู
พักอันนี้เนี่ย
เออมันมีพักกันหนึ่งอย่างนะครับ โอ้นี่นำเสนอเนอะปลาล่า กี่ปีก็กูก่อน
นะ แปดปีละ
แปดปี
ตินใช้ชักตินกระต่ำมันแล้วๆด้วยกันนะ
โอ้ นี่นะครับ เอาใส่หน่อย สมัยตั้งแต่คบกันใหม่ๆหมดละ <laughs> ผ้านี่นะ
แปดปีเก้าปีเนี่ยเนาะ
โอ้หอมขนาดเนื้อนี่นะ
เหมาะขนาดห้าเลยนะ
เออ เป็นปลากด ปลาสร้อยหลายอย่าง โอ้
ก็ปอสุดยอด
โอเคนะครับ ปลาร้า อันนี้ก็
ลาปลาเจียว
ครับนี่เป็นตาเสือบอกเป็นใบจะข่านใส่ตัวนะครับ นี่ผักขี้หูด เหมาะมานี่เมนูเพื่อสุขภาพ
เออไก่นี่ก็ทำมาแค่ใส่เห็น
อืมนี่ก็เป็นผักแค่
เออ เดี๋ยวล่างกำ
หรือใบชะพูนะครับ อืมเดี๋ยวต้องล้างให้หน่อย
อ่ะ จัดการเรียบร้อย
อาจสะอาด เอาน้ำพริกเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวรอกำนะครับ
คนไม่กิน
อ้าวตัวนี้ตาเสิร์ชจะเป็นป้อคั่วนะครับ
คนมาย้อนคนเดียวเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเนี่ย ไปเจอเป็นคนคนเดี้ยวเนี่ย
คนอื่น โอ เอาต้องเอาพริกมาเกี่ยวน้ำมันด้วยกันตา
เออคั่วน้ำมันก่อน แล้วก็ตักออก
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เอาน้ำเข้าใส่
ครับ โอ้นี่สูตรตาเสิร์ชนะครับ
มันหอม
โอ้น้ำมันเผื่อให้มันหอม
หมดเหมือนเนาะ
เออแล้วเธอจะเป็นปครัวขึ้นนะครับวันนี้
ผมก็มัน อย่างนั้นชมรมไก่ก่ะ
อืม
ไก่เจียวหมดอ่ะ ชมรมไก่ชน เรานั่นเรานี่ กลุ่มนั่น
ฉันเปิดออฟฟิศคนรถให้มั้ย
<laughs> พอกูก้อนตำน้ำพริกเนอะป่าอันอยู่ยังเก่าอยู่ <laughs> ป่า อ้าวนี่ครับ อ๋อต้องเอาป่าลงไปคั่วนะครับนะ
เออปลาคั่ว
มันดับคาวด่ะ
ปลาขาว
อืม ปลาดุกเมืองมันต้องเหมาะเลยเนอะจีนนี่ปุ๊งนงนนั่นน่ะ
ปลาเมืองอะนี่
ครับปลาเมือง
กลายเป็นเขาเนาะ
ครับ
โลแต่ไรกัน
โลร้อยห้าสิบว่ะ
เออแม่มันเดี๋ยวเนี้ยมันกำเขาเก็บเขาอย่างเนาะ
ก่อนจัดการฮะ
มันเขาซอยเนี่ย หม้อ
ที่ให้เขาแหล่ให้เรียบร้อยแล้วนี้
ถามพอไส้ก็บ่มีว่ะ
อ๋อ ไปหมดแล้วกัน
มันเขาไปกี้นี่นี่ ทำไมถึงสัก จำได้ว่าเธอได้ เอาไปอ่ะคนนั้น
โอ้สูตรนี่รับรองว่าเด็ดเนาะตาเนาะ โอ้
ลูกจอเลย
หอมทะลุจอกันเนี่ยเดี๋ยวนี้ฮะ <laughs> ป้าบอกหอมทะลุจอเลย
โอ้แม่มันป้อบอกป่า
เอากะ
ฮะ
เอากะ
อ๋อ นี่คั่วแล้วเนาะเขาจะอัน ตักออกกันตา
ตัก ตักออก
อ๋อ
ก่อนกันนะ
เนี่ยน้ำมาน้ำน้ำขวดมาเนี่ย
อ๋อ เป็นหลังหูสูตรนี่
น้ำขวดน้ำขวดขอได้ลกลกเอาน้ำขวดมากำเร็วเร็วเร็ว
อืม
เขาจะมีหม้อ เร็วเร็ว
อืม
เอาไปเลย
อืม ตักออก เอาน้ำใส่ อ๋อสูตรเด็ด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 
ไปเลยหมดเลยไป จับพอดี
ลูกก้อนนี่ไหวนะเนอะนักไปหน่อยขึ้นแล้ว อืม อ้าวโอเคครับเดี๋ยวตั้งน้ำรอเลย
นี่จะพักเสร็จก่อนเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ
อ่า
ถ้าติมันนั้นป่วยนะกะ
พักใส่ก้อนป่าเนาะ
พักเดี๋ยวมันนั้นเปื่อยนี่อ่า
อ๋อนี่คัดออกมานะครับพวก
คัดออกมาแยกแยกออก
ถั่วยาวพวก ถั่วฟักยาวพวกอัน แล้วขี้หูด
อืมที่หูพริก
บวบที่มันสุกยากเนาะใส่ไปก่อน
ไอ้เนื้อแข็ง
อ๋อ โอ้สูตรนี้ถ้าจะเด็ดแต่เฮ้ย อืม คือครับรอให้มันเปื่อยกำเนาะ
ครบใส่ลูกโดดนี่ว่าแต่ไหน
<laughs> ตาปีวะเนาะ
น้ำตาเปี้ย
อ้าวตอนนี้รู้สึกว่าผักจะเริ่มเปื่อยละ เอาป่านะครับลงไป
เอาน้ำมันลูก น้ำเลี้ยง
มันบอกมีมันนั่งตักเข้าแล้วไม่ยังเหรอ
อืม แตะเนาะ โอ้โหสุดย
อยากเข้า
นี่ก็แกงแค่
เมนูเพื่อสุขภาพแต่นี่นะ
แค่ปลา
วันนี้กินข้าวกินไว้ก่อนเนาะ
แกงเค ครับ
เดี๋ยวจะกินปลาเนาะ
<laughs> หลายเมนูอยู่
เนี่ยน้ำมันอ่อมเนี่ยแกงแค่นี่
เออ
นะครับ
อ้าวนี่นะครับ
อ่าคราวนี้เอาผักมาเลย
อืมผักตีอัน
ลง
ใส่แล้วก็ซุกง่ายๆใส่ที่หลัง โอ้ดู กินสามสี่คนใส่หม้อ
มันผูกมันหัวนี่
<laughs> โอ้โหผูกนี่
ใส่มามันเลย
เออนี่นะครับ
เราก่อน
นี่ก็รอพักนี่ซุกไงกั้มก็ได้แล้วนะตาเนาะ
อ่าได้ละ
โอ้ หอมทะลุจออีกแล้วนะครับท่าน โอเคเดี๋ยวเราจะไปรอจิ้มกันพอละ
เดี๋ยวรอจิ้มอย่างเดียวหรอก
เออรอจิ้มอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้ขึ้นไปกันขาเอาหัวต้มก่อน
อืม ให้ตาจิ้มเขาก่อน
เอาตัวเอาอันนี้เอาไว้ไกลๆหน่อยนึง
จิ้มน้ำก่อน
เอา
ก็ พอดีพอดี
เนาะ
แต่ว่าบางคนมันก็มัก เค็มบางคนก็มักจืด
เกม อ๋อได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อืม แต่ว่าใครมักใครชอบก็เอาน้ำปลาใส่ก็ได้
ครับ
อ่า
อืม
ยัง
เอ้านี่สุดยอดนะครับ แกง แคปลาดุกอุยโอ้ไออุ่นอุ่น
อ้าวก่อนจิ้ม
เอิร์ธ เอาให้หน่อยกันมาให้เจื้อให้หน่อย มังกรบอกวันนี้เบาๆจะคืนเสียอากาศไปหน่อย
เป่าคาถาหน่อย อ่าอันนี้ ก่อนเปิดวางจากเป่าคาถาละ
เออ มีกระถาด้วยเนอะอืม
เออคาถาดับเย็น อืมนั่นเป่าละนี่ของคาถาดับเย็น คาถาดับเย็น
อืม
จะได้
มองอ่ะ
แต่พวกอะเออ อันนี้ผมเคยจืดเนาะ
วันนี้แย่นะ
ไม่ของเบาๆเนาะอืมจิ้มปลาลูกอุ้ยนะ
กินผักดิกินปลาดุกวิ
เออก็พักนะกา โอ้เมนูเพื่อสุขภาพสุดยอด
พอคาถาดับเย็นหน่อย
โทกระหลาเลย อืม สุดยอด เมนูเพื่อสุขภาพเมนูนี่นะ ลองไปทำดูนะครับป่าก็อร่อย ผักกรอบๆไม่สด อ๋อทานครับผม
ข้าวไก่แช่
อืม ครับนี่ขอบคุณตาเสิร์ชเนอร์ครับขอบคุณคุณป้าคนสวย
ครับผม
แนะนำ การทำนั่นแกงแคนะครับมันก็มีหลายสูตรอยู่ แต่อันนี้สูตรนี้ก็โอเคนะครับสุดยอด ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดติดตามให้กับช่องชีวิตคนบ้านนอก กับช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ตัวนะครับ ขอบคุณครับ